เย็นวานค่ะ เย็นวานของเมื่อวานนี้เนาะนะคะ ก็เป็นการที่ว่าตั้งแต่การได้ไป
ไงนะคะ การทำข้าวต้มก็คือเราจะต้องเตรียมตั้งแต่การนึ่งข้าวอะค่ะนะคะ ข้าวเหนียว ซึ่งการนำข้าวเหนียวไปค่ะนะคะ ของไทยเราก็เป็นอันว่า ยายค่ะ คุณยายก็สอนเนาะนะคะ นี่ก็มาห่อช่วยคุณน้าสาว ก็ท่านก็สอนค่ะว่าอะไรแบบไหน ทำยังก็เอาไป ใส่กับน้ำกะทิในกระทะนั้นนะคะ แล้วก็คนๆหรือว่าเราก็ไปง่วนให้เข้ากันนั่นแหละค่ะนะคะ นี่นะคะตักใส่ในกระมังหรือว่าชามค่ะ แล้วก็เอามาห่อใส่กับ ใบตองที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็วานนี้แล้วนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่ไปเตรียมซื้อของค่ะ อยู่ที่ตลาดมาไว้พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ห่อข้าวต้ม
เอ่อถั่วเนาะนะคะ ถั่วไม่ว่าจะเป็นถั่วดำถั่วแดงที่เราต้มเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาใส่ด้วยกันได้ค่ะ เป็นข้าวต้มผัดนั้นการที่เราจะทำข้าวต้มผัดเนี่ยนะคะ ก็มีกะทิ มีน้ำตาล มีเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไปตั้งในกระทะทำมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยเนาะนะคะ เป็นอาหารไทยค่ะ นิยมในงานมงคลก็ตามประเพณีนิยม
ห่อข้าวต้มมัด เรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็เป็นการเดินทาง
หลังจากที่พูดคุยทักทายในการเปิดบ้านไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อค่ะนะคะ ก็ใช้ไม้ตอกค่ะ รัดเนาะนะคะ ซึ่งข้าวต้มนี้ค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า นิยมห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปนึ่งจ้าวานนี้แล้วนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่ไปเตรียมซื้อของค่ะ อยู่ที่ตลาดมาไว้พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มมัด เรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็เป็นการเดินทาง
หลังจากที่พูดคุยทักทายในการเปิดบ้านไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อนั้น การที่เราจะทำข้าวต้มผัดเนี่ยนะคะ ก็มีกะทิ มีน้ำตาล มีเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไปตั้งในกระทะที่ต้องใส่กับข้าวต้มนี่แหละค่ะ เพราะว่า ใส่ได้ทั้งกล้วยเอย ใส่ได้ทั้ง เอ่อเผือกเอย แล้วก็ไงนะคะ การทำข้าวต้มก็คือเราจะต้องเตรียมตั้งแต่การนึ่งข้าวอะค่ะนะคะ ข้าวเหนียว ซึ่งการนำข้าวเหนียวไป
ค่ะห่อข้าวต้มนะคะ
ซึ่งหลายๆบ้านก็คงจะรู้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่า ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปนึ่งจ้า หลังจากนั้นที่เราเตรียม ข้าวนึ่ง นะคะ ข้าวเหนียวนึ่งแช่น้ำไว้ก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปนึ่ง ไฟนะคะ ก็เป็นข้าวเหนียวนึ่งนั่นแหละนะคะ แล้วก็พักไว้หลังจากวานนี้แล้วนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่ไปเตรียมซื้อของค่ะ อยู่ที่ตลาดมาไว้พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ห่อข้าวต้ม
หลังจากนั้นที่เราเตรียม ข้าวนึ่ง นะคะ ข้าวเหนียวนึ่งค่ะนะคะ ก็ใช้ไม้ตอกค่ะ รัดเนาะนะคะ ซึ่งข้าวต้มนี้ค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า นิยมห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปนึ่งจ้า วานนี้แล้วนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่ไปเตรียมซื้อของค่ะ อยู่ที่ตลาดมาไว้พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มมัด เรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็เป็นการเดินทาง หลังจากที่พูดคุยทักทายในการเปิดบ้านไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อ
ค่ะห่อข้าวต้มนะคะ
ซึ่งหลายๆบ้านก็คงจะรู้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าวานนี้แล้วนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่ไปเตรียมซื้อของค่ะ อยู่ที่ตลาดมาไว้พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ห่อข้าวต้ม
เย็นวานค่ะ เย็นวานของเมื่อวานนี้เนาะนะคะ ก็ เป็นการที่ว่าตั้งแต่การได้ไป เย็นวานค่ะ เย็นวานของเมื่อวานนี้เนาะนะคะ ก็ เป็นการที่ว่าตั้งแต่การได้ไป ก็เอาไป ใส่กับน้ำกะทิในกระทะนั้นนะคะ แล้วก็คนๆหรือว่าเราก็ไปง่วนให้เข้ากันนั่นแหละค่ะนะคะค่ะนะคะ ของไทยเราก็เป็นอันว่า ค่ะนะคะ ก็ใช้ไม้ตอกค่ะ รัดเนาะนะคะ ซึ่งข้าวต้มนี้ค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า นิยมนี่แหละค่ะ ตักใส่ในกระมังหรือว่าชามค่ะ แล้วก็เอามาห่อใส่กับ ใบตองที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็วานนี้แล้วนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่ไปเตรียมซื้อของค่ะ อยู่ที่ตลาดมาไว้พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ห่อข้าวต้ม
นะคะ ในเรื่องของการ ง่วนข้าวหรือว่าการคนข้าวให้เข้ากับกะทินะคะ พอหลังจากนั้นก็ เย็นวานค่ะ เย็นวานของเมื่อวานนี้เนาะนะคะ ก็ เป็นการที่ว่าตั้งแต่การได้ไปวานนี้แล้วนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่ไปเตรียมซื้อของค่ะ อยู่ที่ตลาดมาไว้พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ห่อข้าวต้ม
ที่ต้องใส่กับ ข้าวต้มนี่แหละค่ะ เพราะว่าใส่ได้ทั้งกล้วยเอยใส่ได้ทั้ง เผือกเอยแล้วก็ ก็เอาไป ใส่กับน้ำกะทิในกระทะนั้นนะคะ แล้วก็คนๆหรือว่าเราก็ไปง่วนให้เข้ากันนั่นแหละค่ะนะคะ ถั่วเนาะนะคะ ถั่วไม่ว่าจะเป็นถั่วดำถั่วแดงที่เราต้มเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาใส่ด้วยกันได้ค่ะ เป็นข้าวต้มผัดนะคะ ในเรื่องของการง่วนข้าวหรือว่าการคนข้าวให้เข้ากับกะทินะคะ พอหลังจากนั้นก็
ค่ะห่อข้าวต้มนะคะ
ซึ่งหลายๆบ้านก็คงจะรู้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าทำมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยเนาะนะคะ เป็นอาหารไทยค่ะ นิยมในงานมงคลก็ตามประเพณีนิยมห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปนึ่งจ้าวานนี้แล้วนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่ไปเตรียมซื้อของค่ะ อยู่ที่ตลาดมาไว้พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ห่อข้าวต้ม
นะคะ ในเรื่องของการ ง่วนข้าวหรือว่าการคนข้าวให้เข้ากับกะทินะคะ พอหลังจากนั้นก็ วานนี้แล้วนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่ไปเตรียมซื้อของค่ะ อยู่ที่ตลาดมาไว้พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ห่อข้าวต้ม
ทำมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยเนาะนะคะ เป็นอาหารไทยค่ะ นิยมในงานมงคลก็ตามประเพณีนิยมก็เอาไป ใส่กับน้ำกะทิในกระทะนั้นนะคะ แล้วก็คนๆหรือว่าเราก็ไปง่วนให้เข้ากันนั่นแหละค่ะนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปนึ่งจ้า กับคลิปนี้นะคะก็ มาไม่ทันจ้า มาไม่ทันในการที่น้าทำก่อนหน้านั้น ก็เอาไป ใส่กับน้ำกะทิในกระทะนั้นนะคะ แล้วก็คนๆหรือว่าเราก็ไปง่วนให้เข้ากันนั่นแหละค่ะนะคะทำมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยเนาะนะคะ เป็นอาหารไทยค่ะ นิยมในงานมงคลก็ตามประเพณีนิยมแช่น้ำไว้ก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปนึ่ง ไฟนะคะ ก็เป็นข้าวเหนียวนึ่งนั่นแหละนะคะ แล้วก็พักไว้ หลังจากนั้นก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ นะคะ ที่สอนคุณนะคะในเรื่องของการ ง่วนข้าวหรือว่าการคนข้าวให้เข้ากับกะทินะคะ พอหลังจากนั้นก็ ไงนะคะ การทำข้าวต้มก็คือเราจะต้องเตรียมตั้งแต่การนึ่งข้าวอะค่ะนะคะ ข้าวเหนียว ซึ่งการนำข้าวเหนียวไปค่ะนะคะ ของไทยเราก็เป็นอันว่า นั้นการที่เราจะทำข้าวต้มผัดเนี่ยนะคะ ก็มีกะทิมีน้ำตาลมีเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไปตั้งในกระทะทำมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยเนาะนะคะ เป็นอาหารไทยค่ะ นิยมในงานมงคลก็ตามประเพณีนิยมที่ต้องใส่กับข้าวต้มนี่แหละค่ะ เพราะว่าใส่ได้ทั้งกล้วยเอยใส่ได้ทั้งเผือกเอยแล้วก็ทำมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยเนาะนะคะ เป็นอาหารไทยค่ะ นิยมในงานมงคลก็ตามประเพณีนิยมแช่น้ำไว้ก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปนึ่งไฟนะคะ ก็เป็นข้าวเหนียวนึ่งนั่นแหละนะคะ แล้วก็พักไว้หลังจากนั้นใส่ได้กับเครื่องเคียงหรือว่าเครื่องแช่น้ำไว้ก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปนึ่งไฟนะคะ ก็เป็นข้าวเหนียวนึ่งนั่นแหละนะคะ แล้วก็พักไว้หลังจากนั้น
เย็นวานค่ะ เย็นวานของเมื่อวานนี้เนาะ